เออ
ตัวไหนกันแน่
จักแล้วล่ะ
เอาไปตัวสัน
เออไปตัว
ไป
เออ คุณครับพอเรื่องกำลังนั่งยิ้มไปเปื่อยอยู่คุณครับผม นุ่งเสียกันหนาวนั่งยิ้มไปเปื่อยเลยเออสงสัยได้เตรียมกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเขาก็จะไปถามพอเรื่องว่าจะเปลี่ยนจังไหนในส่วนอ่าตัวเลขที่เล่าไปหานี่
ครับตัวไหนเน้นตัวไหน
เออมันเล่ามัน แม่น
ครับ
เนี่ยสาเหตุที่หาลอตเตอรี่บ่แม่นอย่างนี้เน้นล่างพร้อมไม่ค่อยหาลอตเตอรี่คันว่าเน้นบนนั่นคือเขาว่าจ่ายเด้
แม่นบ่
แม่น ล่องไปซื้อเลข อันคันมันออกล่างมันจะเป็นหางไอ้สองตัวท้ายลอตเตอรี่คันว่าออกล่างบ่ได้เงินเด้อ
เออ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
ต้องสองตัวล่างเท่านั้น
ต้องล่างเท่านั้นเป็นสาเหตุอย่างคือ
ครับถึง
มั่นใจขนาดนี้
ครับผม
เนาะ
แมนแมนแมน
อ่าสวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
สีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใสมือนี่ก็ได้แต่ว่าคือส่องเปลี่ยนตาตุบๆเพื่อยังไงเพื่ออยากนอน
ห่วยมันหนาวเนี่ย
บอก
ห่วงนอนพร้อมคุณเนี่ย
เออ
มันหนาวมันหนาวดิ
ผู้ใดผู้ใดเราหลอดไฟมาตั้งไว้นี่คือขาวจากภาคอยู่แถวบ้าน
ห่วย ต้นบักฮุ้งมันออกมันดอดเอง
บ่
โอ้ต้องโอ้อันนี้อันนี้บอกลูกบักฮุ้งบ่นี่
โอ้
เออ
ลูกหงไว้ท่านนี่ก็จีได้ไปปลูกไว้อยู่เฮียนอยู่ตัวนี่ไหม
เออ
คันออกฮอดสิบหน่วยนี่อยู่ได้บ่
พวกทั้งแกงดิ
เออ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอฟ ซี ขอตั้งขากล้องก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีการสัมภาษณ์สดพ่อเรืองเกิดจากสาเหตุอะไรพ่อเรืองถึงอ่าได้เดินทางไปหาลอตเตอรี่คักแน่แท้ อืม เราเล่าผสมไทยเป็นน้ำแนงที่นั่น
แพงน้อยๆ เลือกได้บ่ถูกใจ
อืม
ไปตลาดลอตเตอรี่ ในเมืองอุดรครับผม
ครับผม
บู๊กินข้ามใหญ่แถวบ้านนี้พวกเรื่อง
มันมันบ่คัก แล้วก็ถือว่า เมื่อเนี่ยลอตเตอรี่เปิดขายเป็นเมื่อที่หนึ่งที่สองเท่านั้นเด้
ครับ
สองมือเท่านั้นเด้เพิ่งเปิด
แมนแมน
เนาะ
ครับ
บางบางเจ้ายังบ่ได้มาเลย
ถูกต้องครับ
เนาะ ได้บ่ล่ะไปอุดรคือว่าไปหาลอตเตอรี่พอเรื่องครับผมเดี๋ยว
ได้อยู่
สวัสดีครับพอเรื่องครับผม
ครับ
เฝ้าหลายเมืองนึงหัน ค่ะเรื่องว่าฮอดวัดดีอย่าคู่โตเลขแห้ง
วัดแล้วดิ
ว่าวัดโอ้วัดแล้ววะ
วัดแล้ว
เอ๊ะข่อยซับสนเลยได้บัดนี้เนาะ
วัดแล้ววัดอีกก็ว่าเป็นหยัง
เออเออวัดอีกวัดสองเทีย
เอาวัดสองเทีย
อืม
เออ
อืม ว่าเป็นหยังปะ
มันจะเป็นโควัดตัวนี้
วัดมันขึ้นจะเขาสิว่าเป็นหยังหรือวัด เขาสิว่าเป็นบ้าอยู่
ไปใช้มากกว่าไปอุดรที่เมื่อนี่
แมน
ไปหาลอตเตอรี่
หาลอตเตอรี่
บู๊ย
แต่
เดี๋ยวนั้นก็บอกควักขังแน่นอนกันว่าไปหาลอตเตอรี่นี่เนาะ
ห่วย
ได้บ่ล่ะพ่อ
โอ้ยได้บ่หมด
ได้บ่เบิด
ได้แต่ตัว สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
มูคือช่วงหลายตัวแต่ส่วนมันสิเบิดมันสิจักตัวบัดนี้ทั้งเบิดมีจักตัวพอให้เว้าแน่บัดนี้ให้ถามเนี่ยบัดนี้
ว่าย่างละสี่ใบได้มันหมด
โอ้
ได้ทุกตัวแต่อย่างละสี่ใบแม่นบ่ครับ
บางเงินสี่ใบตัวกลับเพิ่นได้ยักตัว
เอา
โอ้ได้แต่ตัวตรง
ได้แต่ตัวตัว
มีตัวใดเนี่ยเว้าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังในบัดนี้พอ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
ที่ยังบ่ได้คือสิบแปดสิบเก้ากับยี่สิบบอกคือจังใดเดี๋ยวนี้
สิบแปดสิบเก้าได้อยู่
บ่
อืมบ่ตัวกลับมันนะ
โอ้ตัวกลับยังบ่ได้ตัวกลับเลขทั้งเบิดมีสี่ชุดแม่นบ่
แม่น
สิบยังก่อนเริ่มจากสิบยัง
อ่ามีสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอ้ตัวเลขสวยงามสิบสี่
แล้วก็สิบครับ
เอ้าสิบห้าใส่อีกบ่นี่
สั้นสิบเด้
ฮะ
กันสิบ
สั้นสิบ
แต่บ้านได้เด้บ้านได้
สิบสิบยังไม่ได้เห็นไหมครับ
บ่ ผู้มารุ่นเพิ่นสิได้ฮู้ลองเว้าสู่ฟังมันความฝันน่ะเป็นจังได
ครับ
อ่าเพิ่นสิได้วิจัยซอยกันเป็นจังไดความฝันลองเว้าสู่ฟังดูพอเรื่อง
เอากับฝันกับปูว่า สิลงไปประซุ่มสั้นบาดาลของเพิ่นน่ะ
ครับ
สิลงไปวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
โอ้ประซุ่มสี่มือ
ก็สิบ่สี่บ่นับยังไงรู้สิบสี่สิบหกสิบเจ็ดเออ
สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สี่มื้อ
อืม
แต่สิลงไปประซุ่ม สั้นสิบก่อน
สั้นสิบก่อนซื้อ
อืม
ลงไปนะ
อืม
โอ
ประ
ประชุมที่
้
ซุ่มสั้นสิบ
สั้นสิบ
ประซุ่มที่สามสิบ
เออแล้วก็สิลงไปสั้นสี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
อ่า
เจ็ดหนึ่ง สั้นเจ็ดหนึ่งนี่ ซุ่มสั้นเจ็ดสิบเอ็ดเราจังสิขึ้นมาหา
อืม
ประชุมสั้นเดี๋ยวนะเขาเรื่องสั้นเจ็ดหนึ่งหรือสั้นเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เจ็ด เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสิบเอ็ดก็สิบ่อันเดียวกัน
เอาหมายถึงว่าความเบาที่ปูบอกไหม
เจ็ด สิบเอ็ด
อ่า
ปูปูว่าอย่างไรปูว่าเจ็ดหนึ่งให้เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเออวัน
อืม
เพราะเพราะว่าปูบอกว่าสิไปประชุมสั้นสิบก่อนแม่นบ่จากนั้นจังค่อยสิไปสั้นที่สี่สิบเอ็ด
ปู
อืม
สี่สิบสอง
อืม
เอ้ยบ่แม่นห้าสิบเอ็ด
อ่า
หกสิบเอ็ด
อ่า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
อ่า
อืม
ต่างกันบ่คำเว้า
แมนแมน
นี่ละ
คำว่าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสิบเอ็ดนี่บ่คือกันนี่เพราะว่าผู้เพิ่นมักให้เป็นปัญหาเด้
อืม
ครับ สี่สิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดแล้วก็สั้นเจ็ดหนึ่งเห็นเห็นว่ามันไม่ต่างอยู่ตรงนึงนี่นี่นี่ที่ผมถามเนี่ยคือผมสะกิด้ปั๊บโลดนี่
อืม อ่า มันต่างกันนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ โอ ก็ฉลาดแต่ว่าอ้ายนี่ไหม <coughs> ฉลาดจับใจความเว้ย
ก็เลยก็เลยว่าตกลงกูบอกว่าสั้นเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าชั้นเจ็ดหนึ่งถ้าบอกว่าชั้นเจ็ดสิบเอ็ดนี่มันก็สิบ่มีความแตกต่างถูกปะ
อืม แมนแมน
ครับ
โอ้ยปวดขา
<laughs> ปวดขา
อืม
หมอเอ็นบีบให้มัน
ครับผม
มีหมอเอ็ดประจำตัว
แล้ววันนี้สรุปว่าลอตเตอรี่ที่ได้มานี่ก็คืออ่า
ได้แต่สิบแต่สิบสี่กับเพื่อนเลยได้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
อืม
ยังขาดสิบสี่
ขาดสิบสี่
แล้วก็โตกลับ
แม่น
เนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าตามหลักแล้ว อ่าเลขนี่สมมติว่าสิบสี่ก็ต้องสี่สิบเอ็ดด้วย
ครับ
อืม
สี่หนึ่งด้วย
ครับ
เนาะ
แน่น
สิบห้าก็ห้าหนึ่งด้วย
ถูกต้องครับ
อ่าเป็นอย่างสั้น เอาก็ฟังแล้วก็ มีความคิดเห็นอย่างไรก็พ่อแม่พี่น้องก็ลองฟังแล้วก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับซึ่งปัญหาปูไห้มางวดนี้ก็ถือว่าปัญหาเลขหลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นสิซับขาหลอกตัวใดเท่านั้น
ครับ
แม่นบ่คือจังหวัดเจ็ดศูนย์คือกัน
แมน ถูก
เจ็ดศูนย์เพิ่นให้ต้องงวดแล้วนะ
งวดที่ให้เจ็ดศูนย์งวดที่ผ่านมานี่เนาะ
แม่น
ศูนย์ยังอยู่ก่อนนี้
ยังเว้ยศูนย์นี่ฟันล่าง
ตอนนี้สามกับหาแลนแลนวุ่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 น
อ่า
นะบาทนี่เพราะเรื่องบอกว่าแล้วกะหลังจากนั้น งูแลนผ่านหนา
อืม
มาดิไปอีกคืองูแลนผ่านหนา แลนไปเข่าใต้กระเบื้องแลนเข่าหู้
อืม
ถามเพราะเรื่องว่าเพราะเรื่องตีตัวเลขเป็นตัวไหน เจ็ดศูนย์ล่าง
อืม
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ฟังคลิปนี้เนาะ
อืม
สิจับจุดได้ทันทีเลย ตอนแรกศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองยังมามาเด้
บ่ที่บ่ที่จริงแล้วเฮาตีผิดแต่ที่แรกแล้ว
บ่
เนาะ เพราะว่างูเนี่ยแม่นบ่
ครับ
งูแล่นไปกระเบื้องไอ้แล่นผ่านกระเบื้องไปเด้
ครับ
กระเบื้องนี่อย่าลืมว่าเป็นเกตเด้
บ่
อ่ากระเบื้องเป็นเกตเลยดิ
ครับ
กระเบื้องดูลาเกต
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่กระเบื้องดูลาเกต
ดูลาเก็บ
<laughs> นี่แล้ว เคยได้ยินบ่นี่
เฮ้ย
กระเบื้องดูลาเกตนี่
ครับ
ดูลาเกตเห็นบ่
ครับ
ศูนย์น่ะมันมาอยู่แล้วกระเบื้องมาดูลาเกตบันมาเป็นเกตศูนย์ศูนย์เกตทันทีเลย
อืม อืม โอ้
เขาตีบ่ขาด
ครับ
อืม
คือมันยำแล้วงูกับเก็ดกระเบื้องกับเก็ดคือกัน
แมน
บ่ได้ให้เรียกศูนย์เจ็ดให้เจ็ดศูนย์เลย
ให้เก็ดศูนย์
ให้เกตศูนย์แมนแล้วให้เกตศูนย์
ครับพอเรื่องให้เก็ดศูนย์
ก็ยังบอกบอกว่า
ฟันไปที่ล่างด้วย
ล่างด้วย
ล่างพร้อม
ครับ
ครับผม
ศูนย์มันสิมาล่างปูวันแม่นบ่
ครับแมน
แต่มันไปออกบนพร้อม
ครับผม นั่นเห็นบ่มันเป็นจังซั่น
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญงวดวังหนึ่งนี่เนาะอ่ะเฮาก็ถ้าได้ย้อนแล้วก็ขอย้อนจักหน่อยสักกัน
ครับ
เนาะตอกย้ำดูขังเจ้าของสักกันเพราะว่าซื้อบ่ถือ
สี่สยามมันบ่
ย้ำ
หนึ่งศูนย์หกสามตัวแตก
แม่น
เป็นยังคือสามตัวแตก
อ่า
ขี่ซาเล้งไปกับบริวารปูสองคน
อืม
อืม
ขี่ไปปุ๊บไม่กันเท่ากระเด็นออกไปข้างอยู่ตะฟังสะ
เรียนออก อ่า
ไม่กันเท่า เป็นไม่ห้ามเท่าไม่ไพ่
อ่า
สั้นทีรี่เข้าตีกันว่าหนึ่ง
อ่า อ่า
หนึ่งกระเด็นออกไปก่อน
อ่า
หลังจากนั้นไปตามเอาไม้กันเท่าขึ้นมา
อ่า
บานนี้แงกเอ่อพ่อเลี้ยวนาไปหารถซาเล้งแล่นไปข้างอยู่เกาะกลาง
อ่า
เกาะกลางเขาก็บอกว่าเลขตรงกลาง
ตรงกลางก็คือศูนย์หกนั่นเอง
ก็คือศูนย์หก
นั่น
บาทนี้เอาศูนย์หกเลขตัวเก่า
เงี้ยก็บุญ
ศูนย์หกเลขตัวเก่า
รวยรวยบ่เลิกบ่หั่นบ่เงินบุญพระรวยนี่ยังเจ้า
อืม รวยบ่เลิก
รวยบ่เลิกบ่
อืม
รวยบ่เลิกแล้วตีทันทีเลย
เออ
เนี่ย
ตีว่าเก้าศูนย์หก
<laughs> ว่าแมนที่กิ่งในเลขทะเบียนรถน่ะ
แม่น
อ่าซึ่งๆมันมีเลขหนึ่งอยู่แล้วยั่งอยู่แล้ว
มีเลขหนึ่งอยู่แล้วครับ
เนาะ
แมน
อืมแต่ว่าอันนี้ก็บ่เป็นหยังบัดนี้เฮาก็ที่มาบอกตอนนี้ในส่วน ฝันฝันฝันล่าสุดนี่คืองวดนี้เนาะ
ครับ ครับ
อ่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยในหันมีเลขทั้งหาถึงหาโตเลยทีเดียวเด้
ครับห้าหางเนาะ
ห้าหางเลยดิ สิบ
สิบสี่
สิบสี่
ครับ
สิบห้า
ครับ
สิบหก
สิบหก สิบ
เจ็ดหนึ่ง
อืมสิบเจ็ดก่อน
ฮะ
สิบเจ็ดก่อน
โอ้สิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดก่อนดิ
บ่
สิบเจ็ดก่อน
อืม
ครับ แล้วก็จังค่อยไปสั้นที่ สั้นที่สิบสั้นที่
เจ็ดสิบเอ็ดบ่
สี่สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืมให้ว่าเพิ่นบอกทั้งไปทั้งกลับเลยนี่นั่น
แม่นครับ
แต่ว่าอันที่เป็นตัวใดเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้บ้านเนาะ
แม่นครับ
พอเรื่อง
ยิ้มไปเปื่อยอยู่นี่ต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งอะตอนนี้คือเรื่องต้องมีอย่างสักอย่าง
อืมยิ้มไปเปื่อยอ่า ก็ก็สั่นมาลงทุนไปหาเลขครับเนาะ
ครับ
เฉลยจังหน่อยเนี่ยพอ
อืม
เฉลยจังหน่อยเนี่ยมั่นใจตัวใดเอาลองคิดว่าที่เป็นตัวใดเลขวันนี้
ครับ
ตัวไหนตี
ตามผู้ใกล้ชิดกับปูผู้มีเส้นคุยกันได้ปะ
เอา เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดซะ
เป็นตัวเน้นใช่ไหมบ่
อืมตัวร่องก็คือหาหาหนึ่ง
นะ
ตัวร่องหาหนึ่งหนึ่งหา
หาหนึ่งหนึ่งหาแมน
อื
ครับ
ม ตัวเน้นคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะเห็นบ่แต่สิบสี่ยังบ่ได้ตัวสวยนี่
ครับ
อืม สิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่ยังบ่ได้
นี่บ่ทันไหนนี่
ครับผม
ไปหาอยู่
เน้นไปที่อ่าอันนี้คือเน้นนี่คือพอเรื่องคือคือชอบ ชอบส่วนตัวเนาะคือ
อืม
ชอบก็คือจากที่สัมผัสกับปูเนาะ
อืม
กับเบื้องแล้วเน้นไปที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ตัวร่องลงมาหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อืม
แล้วที่บอกรถเรียกล่างเนี่ย
<coughs> เนี่ย
สิบสี่สิบเอ็ดซื้อรถ
นั่นนั่นนั่น
นั่น เห็นบ่ วังหนึ่งยัง ใจเสียไปหน่อยนึงแล้วคนมีโชค บานี้เอาไปมาเว่าเรียนไปเรียนมาได้อีหลี ฟันไปล่างที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะสิบสี่สี่สิบเอ็ด
ครับล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ
น่ะเห็นบ่
อ้าวแสดงว่าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ทั้งบนบอกครับ
อาจจะ
อาจจะ
อาจจะ เพราะว่า ขึ้นเด้
ครับ
เนาะ
สั้นที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วจังค่อยจะขึ้นมา
แมน
แสดงว่าปู่ฟันไว้แล้วแม่นบ่
จักแล้ว
เนี่ย
เอาอันนี้ก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอา
ครับผม
ล่องใส่ดุลพินิจคิดเบิ่งเอา
ครับ
ว่า ทุกงวดเลย
ไอ้มันใกล้มือก่อน
พอเรื่องบ่ท่านบ่เคยหยิบลอตเตอรี่เด้
แม่นครับ
ก็เคยหยิบอยู่แต่ว่าหมายถึงว่า
บริยิบตองวดแบบนี้
ท้ายๆงวด
ครับบริยิบมาแบบพ่อตองวดมาปุ๊บเอา
อ่า รอเลขสิออกผมค่อยหา
แมนโดยปกติจะประมาณนั้น
เนาะ งวดนี้นี่หาตั้งแต่ตองวดเลยหกก็ออกสองมือหนึ่งหาหรอก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
นี่ล่ะ
แล้วบ่ได้หาธรรมดาครับลงทุนเข้าไปหาถึงในอุดร
นะ ในอุดร
ครับ
นั่นล่ะ เนาะ อ้าวสิเปลี่ยนตัวใดกับบานี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมากครับพ่อพี่น้องครับผมอ่าปูเพิ่นกับบ่ให้ตรงๆฟันตัวเดียวโลดดอก
ครับ
ทุกงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เป็นปัญหามากสิล่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่าซึ่งเลขในส่วนนี้เนี่ยในส่วนหาชุดเนี่ย สิเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ
พ่อเรืองฟันล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ่าฟันล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
ฟันบนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งในส่วนตัวพอเรื่องนี้
ครับในส่วนตัวพ่อเรืองครับ
แต่จักปูเว้าจังไหนเรากับบ่เผยเนาะ
ครับ
อ่า ปัญหาเฮาบัดนี้
กันฮะ
ปัญหาเฮามีอยู่ว่า
ครับ
สิเปียงเงิน เลขหลายตัว
อืม
ปัญหาเฮา
ครับ
ก็บ่หลายเนี่ย
เนาะบ่บ่หลายบ่ละบ่หลายตัวดอก
เอาจังซี่ขั้นว่าเลขหลายตัวเนี่ยเอาหนึ่งตัวเดียวโลดไป ตัวเดียวพ่อ
รูด
โอ้ฟันหนึ่งเลยตัวนี้
รูด รูดบ่คือศูนย์ว่างั้นบอก
บ่บ่
บ่
รูดเยอะ
ต้องรูดแล้วเอาหนึ่งตัวเดียวเลย
บ่
วิ่งเหรอ
ค่อยหน่อยโตน
เอาเลขตัวเดียวดูสำหรับสายวิ่งสายแลนเฮาเลขตัวเดียว
คือหนึ่งเนี่ย
หนึ่งเลยมันบอกพอเรื่อง
ว่างั้นไงวิ่งศูนย์เนี่ยก็ยังบอกเลยว่าให้รูดศูนย์บ่ผิดหวัง
เนี่ย
ครับ
บ่งวดนี้หนึ่ง
บนล่างถือเลย
ครับ
ฮะ
โอ้หนึ่งเลยจริงวันนี้บ่
งวดงวดนี้นี่
งวดนี้มาหนึ่ง
บ้า คักเลยเว้ยงวดนี้เนาะ อ่ะเอาตัวเลขมาโซ่ในบ้านนี่หรือที่เอาลอตเตอรี่บ่มาโซ่
ว่าละ
เนาะ อย่าโซ่ดูหลายมา
เออ
เขียนไว้ก่อน
อ่ะ
เขียนเอาเรื่องฟันบ่
เอออ่ะพอเรื่องฟันเอาจังไหนเดี๋ยวกะจีดอ่าโชว์ตัวเลขให้เบิ่งจักหน่อยครับพ่อพี่น้องครับผม
ครับ โอเคเอาบานี้เฮากับสิมาเบิ่งในส่วนตัวเลขชัดๆครับผม นะครับ
ว่ามีเลขเลยเนี่ย
แมนครับผม
หาคนมีโชคสรุป
ปูไปเมืองบาดาลนะครับจะไปประชุมที่เมืองบาดาลคือสิบสี่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ จะลงไปประชุมที่ชั้นสิบก่อนครับผมแล้วจากนั้นจะไปที่ชั้นสี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดและเจ็ดสิบเอ็ดครับผมแล้วก็หลังจากประชุม ที่สั้นเจ็ดสิบเอ็ดเสร็จก่อนถึงจะขึ้นมานะครับนี่คือคำบอกเล่าของปูนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดพ่อเรืองฟันสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่างครับผม หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ทามาคือจะมาล่างครับ
หนึ่งสี่
ส่วนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ จะมาบน นะครับนี่คือความคิดเห็นหรือว่าความชอบส่วนตัวของพ่อเรื่องครับผม
อืม ซึ่งปูจะมาย้ำตัวใดนี่ก็เดี๋ยวติดตามไปเรื่อย
ติดตาม
ครับผม
ๆให้ติดตามไปเรื่อยๆนะ
อืม
ครับผม
อันนี้
อืม
ฮะ
คือฟันล่าสุดบ่
เออ บ่ละอันนี้ยันย่าเอามาเถอะ
เออ
อืม
เนาะ
มันปูปู
อ่าอ่าให้ปูฟันซะก่อน
ปูพันยำเนาะ
เออ ให้ปูย้ำซะก่อน
ครับปูพันยำ
ค่อยๆว่าเถอะเพราะว่าเฮาก็วงกลมจำนี่ก็ให้เข้าใจตามนี้ซะก่อน
ครับผมก็คือตัวที่ตัวเด่นต่อไป
เนาะ ครับผม
ครับตามที่พ่อเรื่องสัมผัสกับปูเนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นสองคู่นี่แหละตัวนึงเป็นบนตัวนึงเป็นล่างครับผม
อืม ครับผม เพราะว่าเลขมันก็เรื่องเบิดมันก็มีหาหางเนาะแต่ว่าเขียนหลายนี่มันคือเลขไปเลขกลับซื่อๆ
ครับแมน มันเป็นเลขตัวกลับครับ
เออตัวไปตัวกลับซื่อๆมันก็เลยคือหลาย ฮะนั่นก็รบกวนพอเรื่องทำนี่ตัวเนาะพอเรื่องเนาะ
อืม
ฮะมาเนี่ย
มีจังอีกคือพากันกลัวหยังเนาะ
เดี๋ยวเริ่มบานเอา
ขวเสียงขวหอย
เสียงกลัวหอยกินแรงนี่นะครับผมอ๋อ บัดนี้ก็จะรบกวนเพราะเรื่องทำนี่เนาะ
ปิดเลย
อืม
อ่าเดี๋ยวจังไรพ่อพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมอ่ามีส่วนร่วมในการคอมเมนต์ใต้คลิปมา
อืม
ครับผม
เนาะ
ครับ
อืมมาแบ่งปันแนวทางกันอ่าผู้ใดคิดว่าที่เป็นตัวใด อืม ลางคนก็ มีความคิดเห็นแตกต่างกันเยอะแยะเนาะ
ครับผม
อืม ฉะนั้นแล้วก็ พินิจพิจารณา
ครับ
ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับ
นะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพอเลี้ยงแล้วก็ฝันดีนะครับ เพิ่นก็บอกความฝันแปลความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ไปเสี่ยงไปฝันมันครับฝันดีเก่าฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไป ก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามทางช่องพงษ์พารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดที่ไม่ได้ต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนะครับกดสองเทื่อ เพื่อเรื่องลงคลิปไปเมื่อหน้าอาจสิได้เห็นนี่นั่นกัน ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมทั้งช่องพงษ์พารวยนะครับเด้อ อ่า พอเรียกเพิ่นกับฝันแล้วนะครับเสียงเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งไปส้มไปติดตามไปเสียงไปฝันมั้งครับฝันดีเก่าเด้อครับเด้อขอให้มีโชคมีลาภกันตัวหน้าตัวตา ให้เจ็บให้ไข้ให้พยานโลค่า ให้มีบุญกุศลผลบุญ ให้ได้โชคได้ลาภกัน ทุกท่านทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ